สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับเป็นช่องที่รวบรวมเอาข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬานำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมนะครับก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวต่างๆนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ อี พี นี้มาว่ากันด้วยเรื่องราวของวอลเลย์บอลกันเหมือนเดิมนะครับล่าสุดชุดใหญ่เพิ่งมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในศึกของชิงแชมป์เอเชียท่านผู้ชมครับเวียดนามออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของชชอนโมกศรีนะครับที่เธอออกมาสัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวนะท่านผู้ชมรวมถึงข่าวใหญ่ครับอย่างตำนานไทยของเราออนอุมาสิทธิลักษณ์ครับกำลังจะเดินทางไปเล่นที่เวียดนามอีกครั้งจะเป็นสโมสรอะไรเดี๋ยวผมมาบอกกล่าวกันนะครับรวมถึงข่าวสารของนักวอลเลย์บอลสาวไทยในศึกของชิงแชมป์โลกนะครับรุ่นนี้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีท่านผู้ชมครับ FIVB ทึ่งสาวไทยฟาดข้ามรุ่นแล้วครับท่านผู้ชมไปดูในสื่อของชิงแชมป์โลกกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมที่เม็กซิโกสำหรับสาวไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งฝึกซ้อมเป็นวันแรกกันไปแล้วนะครับโอ้โหใครได้ดูไฮไลท์คลิปการฝึกซ้อมก่อนทุบอียิปต์บ้างท่านผู้ชมครับเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะก็ต้องบอกว่าแม่ยังเรี่ยวแรงดีอยู่สำหรับสาวๆนะฮะท่านผู้ชมโดยเฉพาะตัวหัวเสานะครับอย่างน้องไอมี่พิญญดาแล้วก็น้องวริศลาศรีทาเลิศนะครับน้องเฟิร์นถือว่าเรี่ยวแรงยังดีอยู่ถึงแม้ว่าจะมีอาการเหนื่อยอาการล้าจากการเดินทางนะครับรวมถึงการปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับเวลาในต่างแดนด้วยนะครับต้องว่าตอนนี้เองเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันมากนะครับในศึกของชิงแชมป์โลกล่าสุดสื่อใหญ่อย่าง FIVB นะครับค่อนข้างทึ่งนะหลังจากที่ดู line up ของนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราที่ส่งไปร่วมทำการแข่งขันที่เม็กซิโกในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเล่นเอาทางฝั่งของสื่อโลกเองทึ่งกันเลยเดียวในเรื่องของการพัฒนาของวงการวอลเลย์บอลไทยที่กล้านะครับที่จะเอาเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีนะขึ้นมาชกข้ามรุ่นต้องใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าเท่าที่ดูจากชาติอื่นๆเขาใช้นักตบอายุเต็มซะเป็นส่วนใหญ่แหละนะครับท่านผู้ชมแต่ไทยของเรานี่ก็ต้องบอกว่าใช้นักตบสาวอายุยังน้อยกันอยู่เลยท่านผู้ชมครับสิบเจ็ด ปีหนึ่งคนครับสิบแปด ปีสิบคนในทีมนะครับสิบเก้า ปีสองคน ยี่สิบ ปีหนึ่งคนครับไม่มีใครอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยในการส่งไปร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้ในศึกของชิงแชมป์โลกที่เม็กซิโกนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าไปพังงาดนัดแรกนี่ก็ทุบใส่อียิปต์นะฮะท่านผู้ชมซึ่งอียิปต์ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าอียิปต์เอง ranking เขาอยู่สูงกว่าเราอยู่อันดับที่แปดของโลกนะครับท่านผู้ชมครับไทยของเราอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของโลกนะฮะท่านผู้ชมสำหรับวอลเลย์บอล หญิงไทยรุ่นไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าสูสีกับ สิบเก้า นะเออ สิบเก้า ในศึกของชิงแชมป์โลกเนี่ย ranking เราอยู่อันดับที่ สิบสอง นะเออรุ่นพี่อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกนะครับส่วนญี่ปุ่นนั้นอันดับ ranking ต่ำกว่าเรานะครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ของโลกท่านผู้ชมครับและเจ้าภาพอย่างเม็กซิโกอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลกนะครับก็ต้องบอกว่าทาง FIVB ค่อนข้างปลื้มใจนะที่เห็นความกล้านะครับของทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยของเราที่กล้าที่ส่งเด็กๆเนี่ยไปหาประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าหลายชาติไม่กล้าทำแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็มองไปที่ผลงานแต่สิ่งหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้เลยจริงๆก็คือประสบการณ์นี่แหละนะครับท่านผู้ชมเพราะมันต้องสร้างมันต้องทำเอาเองฮะมันถึงจะได้มานะครับสำหรับประสบการณ์ของตัวผู้เล่นต้องบอกว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลของประเทศไทยนี่ใจกว้างเอามากๆสำหรับเรื่องแบบนี้นะครับ เรื่องราวต่อมาไปดูประเด็นร้อนกันหน่อยนะครับศึกชิงแชมป์เอเชียท่านผู้ชมครับตอนนี้กลายเป็นประเด็นเดือดหลังจากที่ชชออนมกศรีนะครับเธอออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในงานแถลงข่าวว่าในศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้เรามองเป้าหมายไปถึงแชมป์แล้วครับท่านผู้ชมซึ่งเราก็พูดได้นะเพราะว่าเราเองหนึ่งเป็นเจ้าบ้านสองเราเคยคว้าแชมป์ ในรายการนี้มาแล้วท่านผู้ชมในบ้านของเรานะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมีเป้าหมายแล้วก็ก้าวไปให้ถึงนะครับแต่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับกลับบอกว่าเพ้อเจ้ออ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะฮะเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของน้องบุ๋มบิ๋มกันครับว่าเธอให้สัมภาษณ์อย่างไรกันบ้างนะครับ
ในในรายการนี้นะคะสำหรับตัวหนูอ่ะหนูมองถึงแชมป์เลยค่ะ เพราะมัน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 เหมือนว่ามันก็ ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆของเราในในในอีกรายการหนึ่งค่ะก็ อยากจะ สู้ให้เต็มที่แล้วก็โชว์ความสามารถออกมาให้เต็มที่ค่ะ
ก็เหมือนที่บุ๋มบิ๋มพูดค่ะรายการนี้เราก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้สูงที่สุดเลยค่ะแล้วก็เราก็จะ ใช้รายการนี้เพื่อในการเตรียมทีมไปคัด qualify โอลิมปิกค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเอ่อรายการอีกหนึ่งรายการค่ะที่ท้าทายสำหรับตัวหนูค่ะ แล้วก็ น่าทุกคนน่าจะโชว์ศักยภาพได้ได้ดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ครับของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างเดือดดาลนะครับกับการตั้งเป้าหมายของสาวไทยของเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแหละครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ท่านแรกนะครับบอกว่าสำหรับประเทศไทยแล้วอะไรคือแชมป์นะแล้วก็ใส่อีโมหัวเราะค่อนข้างเยอะเลยนะครับต้องบอกว่าหัวเราะเยอะจริงๆนะฮะก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ทันทีนะครับเขาก็บอกว่าคิดว่าต้มยำไทยจะได้อันดับที่หนึ่งปักกิ่งจะได้ที่สองและราเมงจะได้อันดับที่สามก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้ทันทีนะครับบอกว่าเวียดนามชนะไม่ได้หรอกเกาหลีจะทำให้คุณตกรอบคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าคุณตั้งเป้าในการคว้าแชมป์เลยเหรอประเทศไทยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ามันยากมากนะที่รัก คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ารองชนะเลิศอันดับสองอย่างยากเลยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าอย่าเพิ่งไปเหวี่ยงใส่เขาเอาตัวเองให้รอดก่อนนะทารกอืมนะก็มีการดึงสติทีมชาติของตัวเองด้วยนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแชมป์เหรอคุณต้องผ่านญี่ปุ่นให้ได้ก่อนคุณโดนญี่ปุ่นยึดทัพไปตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด มาใน ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด คุณก็จะรู้ว่าญี่ปุ่นนั้นเก่งกว่าคุณอะไรกันครับเนี่ยแม่ไทยของเราจะตั้งเป้าหมายแต่ทำไมเวียดนามฉุนซะงั้นล่ะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทย top สามของเอเชียนะ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเวียดนามเป็นแบบนี้แต่ก็ยังอยากจะชนะประเทศไทยดังนั้นไม่คิดหรือว่าชาติอื่นเขาก็ต้องการอยากจะชนะประเทศไทยด้วยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าญี่ปุ่นมี line up ที่แข็งแกร่งมากนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแน่จริงก็ลองดูคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าจีนและญี่ปุ่นได้ส่งทีมที่แข็งแกร่งมาประเทศไทยจึงมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่รู้ว่าเวียดนามจะชนะเกาหลีได้หรือเปล่าในรอบแบ่งกลุ่มเพิ่งไปหัวเราะพวกเขาคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าน่าจะได้อันดับสามแรกว่าอย่างนั้นคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยเป็นสาวกันหมดแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าลาคุณคอมเมนต์ให้ความยุติธรรมด้วยทีมชาติเวียดนามไม่สามารถเอาชนะทีมหลักของประเทศไทยได้บางครั้งชนะแต่ทีมย่อยๆหรือสโมสรบางสโมสรแต่เพียงเท่านั้นแต่ไทยนั้นไปถึงระดับโลกแล้วในตอนนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าคุณกำลังฝันไปใช่ไหมประเทศไทยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าคุณมองข้ามจีนกับญี่ปุ่นไปได้อย่างไรว่าจะไม่ชนะในรายการนี้อะไรกันครับเนี่ยนะท่านผู้ชมนี่คือแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยหลังจากที่งานแถลงข่าวของเรานะครับได้มีการแถลงขึ้นและมีบทสัมภาษณ์ของน้องชยุออนมุกศรีครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ตั้งเป้าหมายของเราเอาไว้นะครับแต่เวียดนามฉุนแหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่อมานะครับไปดูข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวกันหน่อยนะครับในเรื่องราวของออนอุมาสิทธิลักษณ์นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เองเกียรติปลาไหลก็กินน้ำแกงแหละฮะท่านผู้ชมครับสำหรับเวียดนามนะไม่ชอบผลงานของไทยแต่อยากได้นักตบสาวไทยของเราไปช่วยในลีกนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดครับสื่อเวียดนามพาดหัวตัวใหญ่บอกว่ารีเจนออนอุมาสิทธิลักษณ์จะกลับมาที่ประเทศเวียดนามเพื่อต่อสู้ในศึกของวอลเลย์บอลชิงแชมป์แห่งชาติกับทางสโมสรทันกวางนินนะครับก็น่าจะได้ไปเล่นที่เวียดนามอีกรอบแล้วครับท่านผู้ชมครับรายงานของสื่อเนี่ยเขาบอกว่านะออนอุมาจะไปในรอบที่สองในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาตินะครับท่านผู้ชมซึ่งได้บรรลุข้อตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทางสโมสรทันกวางนินนะว่าจะเข้ามาช่วยนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาบอกแบบนั้นนะครับผู้เล่นคนนี้จะได้มาเล่นที่เวียดนามอีกครั้งนะฮะโอ้โห จะได้เห็นออนอุมานะครับไปเป็นหนึ่งลุมหกใส่เวียดนามอีกครั้งแล้วท่านผู้ชมครับไปสองครั้งแล้วนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามสำหรับออนอุมานะครับตัวหัวเสา ในยุคของเจ็ดเซียนท่านผู้ชมครับซึ่งปัจจุบันก็พาน้องๆนะครับไปฝึกซ้อมไปเรียนรู้หาประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นอยู่นะครับแหมไทยจับมือกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นจับมือกับไทยอันนี้เรื่องนี้เวียดนามก็ยังตาร้อนเผายังไม่หายนะฮะท่านผู้ชมออกมาแสดงความเห็นกันอย่างมากมายนะครับก็นำทัพไปโดยปลื้มจิตนะครับมาริกากันทองนะมาริวันรวมถึงออนุมาศรีทักษ์นี่แหละนะครับที่พาน้องๆไปหาประสบการณ์ที่โอซาก้านะครับเดี๋ยวคงจะได้ตามข่าวกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวของออนอุมา อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยครับมันจะได้แจ้งเตือน เวลาที่ผมอัพคลิปลงไปนะ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ